อยากถามพี่เจว่า squad ของชลบุรีชุดนี้หนะครับว่า top four พอไหวไหมครับ
มันอยู่ที่อาการบาดเจ็บมากกว่าครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ติดปัญหาเรื่องเดียวแหละอาการบาดเจ็บแต่ปีนี้น่าจะเกาะกลุ่มครับ
อืม
เกาะกลุ่มได้ดีกว่าเดิม
อืม top four นะ
ดีครับดีกว่าปีก่อน
ได้นะมีโอกาสนะ
มีโอกาสเขาต้องมีโอกาสเลย
มีถามพี่มิ้นคำถามหนึ่งครับ
อ้าวสิเอาสิ
อยากถามว่าพี่เจตรงสเปคไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งตอบพี่เจพี่เจถามได้ดีลูกถามได้ดี
ครับ
ตรงสเปคไหมไม่รู้แต่ว่าตรงใจมากเลยค่ะ
อืม สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่อพีเจครับ
พีเจ พีเจมีอะไรจะคุยกับพี่มิ้นพี่เจเจ๊ดำว่ามาเลยลูก
อยากถาม พี่เจว่าให้วิเคราะห์ squad ของชลบุรีชุดนี้หนะครับว่า top four พอไหวไหมครับ
อันนี้เขาแฟนชลบุรีนะเขาถามว่าวิเคราะห์ตัวผู้เล่นชลบุรีหน่อยซิว่า
อ๋อ
top four ไหวไหม
โอเคสรุปมีแฟนนะคะ
โสดค่ะ
โสดโสดเขาโสดเขาโสด
โสดโอเคโอ้กูมีแรงวิเคราะห์เลย
เอ้ยพีเจตะกี้ถามว่าอะไรนะ
ดีมาก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นโอเคก็จริงๆมันอยู่ที่อาการบาดเจ็บมากกว่าครับเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาก็ติดปัญหาเรื่องเดียวแหละอาการบาดเจ็บแล้วก็มันประเดประดาหมดเลยทั้งต่างชาติด้วยไทยด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ปีนี้
อืม
คิดว่าน่า จะเกาะกลุ่มครับเกาะกลุ่มได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ได้สุมัญญามาระบบมันก็เหมือนเดิมก็เล่นเป็น
อืม
4-1-2-3
อ่า
นะครับก็เป็นกลางคู่ชานรงค์กับ สุมัญญา
อืม
น่าจะเป็นช้อยเหมือนตอนที่ออกสตาร์ทแล้วแหละก็เป็น
ตัวรับก็พี่และป่ะตัวรับ
ใช่ก็เป็นคันยุคกับวรชิต
เออ
คือถ้าไม่มีใครเจ็บมาเล่นแผนเนี้ยครับแล้วก็ปรับวิธีการมีสำรองลงไปปรับเกมเวลามันอาจจะหนืดไปหน่อยเงี้ยก็เชื่อว่าน่าจะยืนระยะได้ครับก็
อ่า
ดีดี
top four นะ top four นะ
ดีครับดีกว่าปีก่อน
ได้นะมีโอกาสนะ
มีโอกาสเขาต้องมีโอกาสเลยมีโอกาสเลย
อ่ะมีโอกาสพี่เจมีโอกาสมีอะไรอยากคุยพี่มิ้นไหมหรือว่าอยากจะคุยพี่เจอย่างเดียว
มีถามพี่มิ้นคำถามหนึ่งครับ
อ้าวสิเอาสิ
อยากถามว่าพี่เจตรงสเปคไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งตอบก่อนจะตอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะ ไอคำถามแรกอะอาจจะเกี่ยวอันนี้คือคุณบอกเขาไหมเนี่ย
ไม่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 คุณเจแป๊บนึงก่อนจะตอบพี่เจพี่เจถามได้ดีลูกถามได้ดี
ไม่มีนะ
ครับ
ตรงสเปคไหมไม่รู้แต่ว่าตรงใจมากเลยค่ะ
อืม เออ
อ๋อเดี๋ยวก่อนไอ้ทุกวันนี้คืออยากได้ short clip อ๋อ ก็เลยไอ้ชีวิตกูพังหมดเลยโอ้
คือเขาได้ short clip แต่มึงอะ short life ชีวิตมึงสั้นลงเรื่อยๆเอออ้าว ไม่ตรงสเปคตรงสเปคเปล่าไม่รู้แต่ตรงใจ
อ่า
อ้าวพี่เจมีอะไรเพิ่มเติมรู้ไหมว่าเจ๊ดำอยู่ในรายการนี้ด้วยพี่เจรู้ไหม
ไม่มีนะครับ อ๋อรับทราบครับทราบครับ
รู้ไหมรู้ใช่ไหมโอเคมีอะไรอยากถามเพิ่มเติมมาเลยลูกมาว่ามา
เออ
อยากถามเจ๊ดำครับว่า คืนนี้กินไหมครับ
อืมคืนนี้กินไหมเหรอก็พี่เจอยู่ตรงไหนส่ง location มาลูก
โอ้โห
แต่พอมึงถามแล้วกูเอาจริงมึงร้องโห หยอกหยอกหยอกไปถึงกินข้าวเดี๋ยวกินเดี๋ยวดูคู่นี้ก่อนให้เขาไปหาร้านแนะนำร้านให้เขาไปกินนะเดี๋ยวเจ๊ก็คงไปกิน ข้าวเวฟเซเว่นแหละเพราะเจ๊เป็นตัวคนเดียวนะ
โอ้โห แม่พูดซะมันนาขาย
ไปไปกับหนูได้นะคะแบบเผื่อไปถือกล้องให้
อ๋อไปด้วยกันได้ไป
ได้ได้เออไปไหมไปไหม
ไปถือกล้อง
อ๋อให้กูไปถือกล้องให้มึงสองคน
ใช่
ไปกันสองคนไปเดทกันกูไปถือกล้อง
ใช่ใช่อืมใช่ได้ไหม ได้ไหมล่ะ
เหนื่อยตะกี้ถอนหายใจถอนหายใจเหนื่อย
อืม ไม่ ไม่ ได้ไหมอืมเพื่อนได้ไหมล่ะ
ได้สิ
ได้ไหม
ไปไหนล่ะบอกดิ
อ่ะร้านไหนบอกมาเลยใครอยากเจอเดี๋ยวผมพาน้องมิ้นไป
อ้าวพี่เจมีอะไรเพิ่มเติมเรื่องฟุตบอลมาเลยลูก
อ่ะไม่มีครับ
ไม่
มาแบบไม่มีพี่เจไปลนซะแล้วอ้าวเป็นแฟนชลบุรีก็ขอให้ชลบุรี มีฤดูกาลที่ดีก็แล้วนะพี่เจนะ
ครับขอบคุณครับ
โอเคไว้คราวหน้าเจอกันนะสวัสดี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีจ้าดีจ้าดีจ้าโอเคขอบคุณพี่เจด้วย